วิธีแก้สำหรับคนที่ชอบพูดจาตรงๆ แต่ว่ากลับทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแย่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์กับคู่ชีวิตหรือเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราพูดตรงๆ แล้วเราไปกระแทกนะคะทำให้คนที่ได้ฟังเนี่ยเขารู้สึกว่ามันพูดตรงเกินไปมันไม่ถนอมน้ำใจนะคะ มันมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาดาวลงเนี่ยนะคะ นั่นถือว่าเป็นการสื่อสารที่ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วมันจะเป็นผลเสียสำหรับ ตัวคนที่เป็นคนพูดด้วยนะคะ เพราะว่าแทนที่เราจะให้เขาเข้าใจในเนื้อหาที่เรานำเสนอว่าเนี่ยไอ้สิ่งสิ่งนี้นะ ฉันอยากให้เธอดีขึ้นนะ แต่ว่าพอเราใช้คำพูดที่แบบในเชิงว่าเราไม่ถนอมน้ำใจอะนะคะ ซึ่งเราเองก็ไม่รู้เพราะเราพูดตรงๆอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ให้เหตุผลว่าฉันก็พูดถูกแล้วนะ ฉันหวังดีกับเพื่อน ฉันรักเพื่อน ฉันหวังดีกับคนรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย มนุษย์ทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่าเหตุผลมันจะดีขนาดไหนนะคะ แต่คนเราอ่ะจะฟังที่ต้องเอาความรู้สึกนำก่อนนะคะ หรือว่าวิธีการพูดนั่นเองนะคะ ถ้าวิธีการเราดี พูดแล้วเขารู้สึกว่า เออเขาถนอมน้ำใจ เขามีวิธีการพูดใช้คำที่ดีนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่าโอเค หลังจากนั้นเขาจะฟังเนื้อหา เขาจะฟังคอนเทนต์นะ <laughs> ที่เรานำเสนอว่าเนี่ยเขาอยากให้เราปรับปรุงยังไง เขาจะฟัง แต่เวลาที่เรานำเสนอเราต้อง ใส่ใจสุดก็คือความรู้สึก เมื่อคนที่ฟังเนี่ยนะคะ เขาได้รับสารเนี้ยจากเรา เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกดีไหมนะคะ นั่นแหละก็จะนำไปสู่ในเรื่องราวว่าเนี่ยสิ่งเนี้ยมันเป็นเหตุมันเป็นข้อดีสำหรับเขานะถ้าเขาปรับปรุงตัวอะไรก็ตามนะคะ ใช้ได้กับทุกความสัมพันธ์เลยนะคะ โดยเฉพาะความรักความสัมพันธ์เฉพาะช่องนี้ที่หน่อยสอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่พูดตรงๆนะคะ แล้วเราบอกว่าเรามีความสัมพันธ์ที่แย่ตลอดเลย ก็ลองกลับมาเช็คที่ตัวเราก่อนว่า เราพูดตรงเนี่ยนะคะ เราพูดถนอมน้ำใจคนอื่นไหม หรือว่าพอเราพูดแล้วทำให้คนอื่นเขารู้สึกไม่ดีนะคะ แล้วจะทำให้ความสัมพันธ์เราแย่ มันเสียทั้งเขานะคะ เขาเองก็รู้สึกไม่ดีกับเรา เขาเองก็รู้สึกไม่ดี แล้วเราเองก็เสีย เสียผลประโยชน์ด้วย สมมติเราอยากจะให้สามีของเราเปลี่ยนไป แต่เราพูดตรงๆว่าเธอเนี่ยมันไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาก็ไม่ทำตาม ถึงแม้ว่ามันจะมีเหตุผลต่างๆมาสนับสนุนก็ ก็ไม่ได้ผล เราก็เสียผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นการพูดตรงเป็นสิ่งดี แต่ต้องมีเทคนิคดีๆในการพูด ใช้คำพูดที่ถนอมน้ำใจนะคะ เพราะว่าคำว่าพูดตรงเนี่ย มันจะมีเส้นบางๆนะคะ ที่ เอ่อเป็นคำ เป็นคำที่แบบว่า พูดตรงนะคะ กับพูดจาไม่คิดเนี่ยนะคะ มันมีเส้นบางๆแค่นั้นเองนะคะ เพราะนั้นถ้าเราเป็นคนพูดตรงนะคะ แต่ว่าอยากจะให้คนอื่นดีขึ้นจริงๆ ใช้ทักษะเทคนิคในการพูดนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ส่วนใครอยากรู้นะคะว่าพูดแบบไหนนะคะ ก็ติดตามช่องนี้ให้ดีนะคะ เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆมาบอกนะคะ เกี่ยวกับการทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ